จะได้ไม่เหมือนใคร เอ็มไพร์นี่มันมาจากสูตรเดิมนะครับกรุงเทพครับโรงหนังเอ็มไพร์สูตรเก่าดั้งเดิม เกือบ30 ปีแล้วครับ
ใช่ไหมคะ
คือเราต้องการให้เป็นชิ้นใหญ่ <laughs> ชิ้นใหญ่จัมโบ้ ทำให้ชิ้นใหญ่จะได้ไม่เหมือนใคร เมื่อก่อนตลาดมีที่นี่ที่เดียวครับตรงนั้นเพิ่งจะมาเกิดเมื่อ10 ปีที่แล้ว ต้องทำสดๆใหม่ๆร้านสมพงษ์ราดหน้ายอดผักตั้งพาย เกือบ30 ปีแล้วครับ ก่อนตลาดนู้นนะเพราะเมื่อก่อนมันไม่ตลาดนู้นยังไม่มี มีตลาดนี้ที่เดียว หน้าองค์การ
กลางใช่ไหมอันนี้ใครขายใช่ไหมใครขายอ่ะ
ใช่ น้องครับ
ตรงนู้นแต่ก่อนก็เป็นของเราอะไรยกให้น้อง
เอ็มไพร์นี่มันมาจากสูตรเดิมนะครับกรุงเทพครับโรงหนังเอ็มไพร์สูตรเก่าดั้งเดิม
ด้านที่ห่อลงเนาะ
นี่ที่ห่อเดียวไม่ใช่เหรอหน้าหนึ่งอายุหนึ่ง ต่างกับอย่างอื่นยังไงตรงสูตรหมักหมูมั้งครับคือเราต้องการให้เป็นชิ้นใหญ่ <laughs> ชิ้นใหญ่จัมโบ้
แพนด้าสั่งอะไร ผมเนี่ยแล้วหน้า3ใช่ไหมคะ
กรุงเทพครับ
เหรอ
ครับอันนี้แยกสาขาออกมาเมื่อก่อนก็ไปอยู่กับพี่สาวครับปัจจุบันพี่สาวยังขายอยู่กรุงเทพอยู่
อ๋อเหรอ
ครับสุทธิสารครับแยกสุทธิสารใกล้ๆตลาดห้วยขวางไม่ได้ครับมันจะเพลงไม่อร่อยครับมันจะ แห้ง ต้องทำสดๆใหม่ๆ30
ราดหน้า
บาทครับ ผัดซีอิ๊ว40 บาทครับ เรายังขายราคาต่ำอยู่เลย ช่วยๆกันช่วงโควิดนะครับ ก็เห็นมันผลกระทบจากโควิดนะครับ ก็ช่วยๆกันไป
ที่นี่จะออกเร็วกว่าหน้าวงการ
เริ่มขายตั้งแต่4 โมงเย็นนะครับ 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาครับไม่มีวันหยุดครับ นอกจากติดธุระครับ ตลาดเปิดทุกวันครับ ร้านสมพงษ์ราดหน้ายอดผักตั้งพายสาขา1อยู่ที่หน้าวังจันทร์เกษม ตลาดโต้รุ่งหน้าวังจันทร์เกษมสาขา2อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งบางเอียนอันนี้คล้ายๆกันครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือคนปรุงนะครับ